น่าจะโดนใหญ่ก็ลุ้นตั้งแต่ตรงนี้ไป ดูจากรูปทรงแล้วนะ มันน่านี่ไงแม็กสวยดิเดี๋ยวพี่ออกให้พี่ออกให้เลยพี่ออกให้เลย อัดไปอัดไปหมุนไป พูดไม่ทันขาดคำครับผม
ปัดเบรก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโล่งแล้วโล่งแล้ว แม็กทำไมมันอยู่กับที่อย่างนั้นวะ
ไม่มันยังอยู่พี่
สัตว์ใหญ่นี้ สัตว์ใหญ่นี้
ไอ้เหี้ยไม่เอาเบรกออกพี่นี่
<laughs> จิบหายแล้วเดี๋ยวถอยให้
ไม่ขึ้นเลยว่ะ โอ้โห
เฮ้ยแม็ก
ฮะ
บอสเลยนะ
ตะกรวดปะวะ
ไม่ใช่ ไป
ถึงช็อกละถึงช็อกละ
รอดแล้วหมดแล้ว อย่างนี้ต้อง เข้าสวิงก็ดีว่ะ อุ้ย3 กว่าครับผมตัวนี้กัด เจอรี่สีเหลืองนะครับผมกับชะโดไซส์3หน่อยๆได้แน่นอนตัวนี้ กระเบ็ดวีแบทเอาอีกแล้วอยู่อีกแล้วแม็กฮอตช็อต แม่งมุดว่ะแม่งมุดว่ะ
พี่หมีโอ้โหเต็มกอเลยว่ะพี่หมี
ไม่เป็นไร ไปอยู่ ที่เรือถอยไม่ไปว่ะ งัดมา 7K
เดี๋ยว
นิดเดียว ใส่2 กว่าโอ้โหแม็กกี้
เฮีย อะไรครับเนี่ย
ต่อเนื่องครับผม ต้องอย่างนี้ดิวะ ไหนชูปลาหน่อยครับชูปลาหน่อย
จ้า
มาแล้วครับผมแต้มที่2ของแม็กกี้นะครับตัวนี้ต้องมีไซส์2 กิโลได้ครับกัดเจอรี่สีเลมอนนะครับอีกแล้วครับท่าน